เฮ้ย
อืม
โอ้ย แม่นางไปดูนี่สิ ตาลายแล้ว โอ้ ดูสิดูสิ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
นก
ผีเสื้อเหรอเฮ้ย
นกมั้ง
ผีเสื้อเฮ้ย
โอ้ย
นกหรือผีเสื้อ
โอ้
ผีเสื้อนี่ไงเสื้อดำ
โอ้ย
อืม
อะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ยังกับนก
เพียบเลย
ท่านพี่คงกลัวข้าเป็นอันตราย เลยกางอาคมเอาไว้ เขาทำเพื่อล่อเหลิงหนิงมาที่นี่ ทั้งบุญคุณและความแค้น เขาต้องการให้ข้าจบมันเอง
แม่นางไปนี่ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่
ชิงเฟิง เจ้าพาทุกคนไปหลบในตำหนักนะจำไว้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นห้ามออกมาเด็ดขาด
เออแต่
รีบไปสิ
ทราบแล้ว รีบไป
ไปเลย
แม่นางไประวังตัวด้วย ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยแม่นางไปเป็นไงบ้างก็ไม่รู้
ในที่สุดก็มา ในเมื่อมาแล้วจะมัวซ่อนตัวอยู่ทำไม เป็นปีศาจแล้ว ก็มาประลองกันเลยสิ
เจ้ากางอาคมไว้เหรอ
จิตใจเจ้ามันชั่วช้าก็สมควรแล้วที่ต้องป้องกัน
เก่งเหมือนกันนี่ วิชาอาคมนี้เรียนรู้ด้วยตัวเองเหมือนกันเหรอ
ข้าถามเจ้า ปีศาจน้อยพวกนั้น กลายเป็นมารได้อย่างไรกัน เกี่ยวข้องกับเจ้าใช่ไหม
ไปสืบความจริงที่ยมโลกกันแล้วกัน
ฝีมือเจ้าพัฒนาขึ้นนี่ ข้าถามเจ้า ที่ฆ่าปีศาจตั้งมากมาย เจ้าทำเพื่อตัวเองใช่หรือไม่
เจ้าแต่งกับศิษย์พี่แล้วยังไง ตอนนี้ก็จงทนทุกข์เพราะความห่างเหินแล้วกัน ชีวิตของปีศาจที่ถูกฆ่าฆ่าตายคนคิดบัญชีที่เจ้า เจ้าหวังแต่จะได้อยู่กับศิษย์พี่ งั้นก็จงสังเวยชีวิตพวกมันแล้วกัน
และพวกเขาผิดอะไรด้วย
ถ้าหากข้าทำให้เจ้ากลายเป็นมาร ไม่รู้ว่าศิษย์พี่จะแทงเจ้าให้ตายภายในดาบเดียว เหมือนพวกปีศาจหรือเปล่านะ
วันนี้ข้าจะจับเจ้าเป็นๆกลับไปให้เซียนสมุนไพร ลงโทษเจ้าซะ บังอาจดูดพลังปีศาจข้าวันนี้แหละข้าจะสั่งสอนเจ้าให้สาสม
พวกเจ้าจะช่วยข้า หรือจะตายด้วยกับมือของไปเยาเยา เจ้าลืมแล้วเหรอว่านายท่านของเจ้าสั่งให้ทำอะไร
ไปเยาๆ เราเป็นปีศาจเหมือนกันแต่เจ้ากลับอยู่ฝ่ายสวรรค์เก้าชั้นฟ้าหากเจ้ายอมจำนนแต่ตอนนี้ข้าจะช่วยขอให้นายท่านไว้ชีวิตเจ้าก็ได้ เรื่องนี้ ในเมื่อเจ้าเลือกอยู่ฝ่ายเทาเที่ย ข้าก็จะไม่ออมือแล้ว ถึงเป็นเซียนสมุนไพรก็ไม่อยากเห็นเจ้าต้องมาตกต่ำ จากมนุษย์เป็นปีศาจจากปีศาจเป็นมารที่เจ้าเป็นแบบนี้ก็เพราะเจ้าไม่ซื่อเจ้าไม่คิดกลับตัวกลับใจเลยเหรอ
ไม่ต้องพร่ำเสียเวลา เจ้าจงตายซะเถอะ
ท่าทางเจ้าจะไม่ปล่อยให้เสียเวลาเปล่า ฝีมือพัฒนาขึ้นไม่น้อยเลย หากไม่มีอาคมปกป้อง เจ้ายังจะสู้พวกมันได้อยู่ไหม
ถึงสามคนนั้นจะใช้พิษเสี่ยวไปคงไม่เป็นไรหรอก
ข้าปกป้องนางตลอดไม่ได้ ต้องให้นางรู้ว่าตัวเองขาดอะไร และหมั่นฝึกฝนให้มากขึ้น
เจ้ายังคงเป็นห่วงเสี่ยวไปถึงได้มาที่นี่ ควันกำมะถันเสี่ยวไปกำลังแย่
เสี่ยวไป